ร้าน STARBUX มีบริการกด gift game pass map Anime Adventures และยังมีบริการฟาร์มเพชรแบบ ID Pass แล้วยังจำหน่าย gift card แท้ในราคาถูกสุดคุ้ม ถ้าน้องๆคนไหนสนใจนะครับลิงก์นะครับจะอยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผม こんにちは皆さんทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XD GAMER นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับน้องดากินะครับในร่าง Evo เลเวลร้อยนะครับใน buff Superior สามนะ ก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวละครที่หายากพอสมควรเลยนะครับ ตัวหนึ่งเนาะเปอร์เซ็นต์ของการออกของน้องนะครับจะน้อยมากๆเลย ถ้าเราไปเล่นนะครับ raid นะอ่ะก็คือน้องตัวนี้เนี่ยหาได้จาก raid นะครับก็ถ้าเราเล่นนะครับด่านที่สี่นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้าเราลง raid ที่ห้าเนี่ยจะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์นะครับแต่คือจะลงได้แค่ สาม รอบต่อวันนะ อันนี้ก็คืออีกอีก ห้า ชั่วโมงนะครับผมก็จะลงได้อีก สาม รอบนะครับอ่าที่ผมได้มาเนี่ยผมได้มาจากด่านที่สี่นะครับใน stream เนาะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวเรานะครับไปดูของ Evo ของน้องกันเลยแล้วกันนะครับของ Evo ของน้องนะครับก็ไม่ใกล้ไม่ไกลที่ไหนนะครับก็อยู่ที่แชงคูดตัวนี้เลย ก็มาคุยนะครับกับแชงคูดแล้วก็มาไอแถบตรงแรกนี้เลย ของ Evo ของน้องนะครับจะเป็นอ่าเส้นๆตรงนี้เลยนะครับอ่ามองไม่ยากเลยนะ เข้ากับหางของน้องนะครับนี่มันจะมีแบบอ่ายึกๆอยู่ด้านหลังนี่อ่ะก็ซื้อไปเลยแล้วกันนะครับนี่ซื้อไปเลยเนาะก็มองไม่ยากครับผม นี่เลย ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรานะครับไปที่ Evo กันเลยนะ พอมาจุดที่ Evo นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้เลย stat ของน้องผมเนี่ยจะอยู่ที่อ่า A นะครับ แล้วก็ cooldown A ลบ แล้วก็ระยะ A อ่าระยะ S นะครับ ก็เป็น stat ที่ดีพอสมควรเลย เดี๋ยวผมนะครับก็จะมาลองเอาน้องนะครับมา Evo ดูเนาะว่าจะเป็น Triple S นี่ครับผม มาก็ของประมาณนี้ครับผมใช้ Star Fruit สิบสอง อันนะ ดาวแดงนะครับ สี่ อัน ดาวชมพู สาม ดาวรุ้ง หนึ่ง ดาวเขียว สาม นะครับ โอเค ก็ Evo ไปเลยนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Attack นะครับ แล้วก็เพิ่ม skill ใหม่เพิ่มขึ้นมาเนาะอัพไปเลยป้าบโอ้โห ก็มีเอฟเฟกนะครับ รอบตัวเลย ปกติเนี่ยจะไม่มีเอฟเฟกนะครับ ตอนนี้น้องมีเอฟเฟกรอบตัวแล้วนะ ก็ถือว่าสวยพอสมควรเลยนะครับ มาดูที่ stat ของน้องกันนะครับ ว่า stat ของน้องเนี่ยจะอยู่ที่ stat อะไรนะครับปุ๊บ โอเค ก็เป็น stat double S นะครับ อืมระยะเนี่ยจะเป็นอยู่ที่ double S แล้วก็อ่า cooldown แล้วก็ damage เนี่ยจะอยู่ที่ A บวกนะครับทั้งสองเลยเนาะ อ่ะก็เป็น stat ที่สำหรับผมถือว่าผมพอใจนะ ก็ไม่ได้แย่นะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวเรานะครับไปรีวิวน้องกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องดากินะครับไปรีวิวกันเลยไปกันเลย โอเคครับ ก็ตัดเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับของน้องดากินะ จะอยู่ที่ประมาณ พันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับวางไปเลยเนาะเราจะวางสักประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับ เพื่อให้เป็นเอฟเฟกต์น้องชัดๆนะ อ่าก็ตีเริ่มต้นครับเป็นตีเอฟเฟกต์ติดเลือดด้วยนะครับสังเกตดึบมอนนะ เลือดจะลดนะครับหนึ่ง สอง สามอ่ะก็ติดเลือดลดประมาณสามฮิตนะครับ ตีอยู่ที่ฮิตเดียวเลือดลดอยู่ประมาณสามฮิตเนาะก็ damage เริ่มต้นครับอยู่ที่ เจ็ดพั พันหกร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ cooldown เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า วินาทีนะครับ แล้วก็ระยะนะ จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ อันนี้ก็คือเป็น double S นะครับโอเคขั้นต่อไปเลยนะครับ สองพันสองร้อย ผม damage เพิ่มขึ้นมาเป็น หมื่น แล้วก็ cooldown นะครับจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า ระยะนะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ อัพไปเลยนะครับ ขั้นต่อไปมีท่าใหม่เพิ่มขึ้นมา สองพันแปดร้อย นะครับ อัพไปเลยก็ยังตีเป็นวงเอ่อ Circle เอ โอ อี นะครับ damage ครับเพิ่มขึ้นมาเป็น สองหมื่น นะครับ แล้วก็ cooldown เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า วินาที เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ระยะเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบห้าจุดสอง เนาะ อ่ะก็ท่าโจมตีของน้องก็เปลี่ยนไปนะครับ ก็ตีฮิตเดียวเหมือนเดิมนะครับ ขั้นที่สามนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ อยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ อัพไปเลยนะ cooldown นะครับลดลงมาเป็น ห้าจุดหนึ่ง วินาทีนะครับ แล้วก็ระยะเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ นะครับ damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเป็น สองหมื่นห้าพัน นะครับ อัพไปเลยนะครับ ห้าพัน ขั้นที่สี่เนาะ ปรับ damage ครับเพิ่มขึ้นมาเป็น สองหมื่นเก้าพัน แล้วนะครับ แล้วก็ cooldown เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง วินาทีนะครับ เหมือนเดิมเลย ระยะเนี่ยเกือบ สามสิบแล้วนะตอนนี้ อ่ะตีติดเลือดด้วยนะครับ จะไปเป็นมันตีลาดเนาะท่าน้องเนี่ยก็จะเป็นท่ากระโดดแบบใส่ศัตรูนะครับ นี่กระโดดแบบเอาอ่าตรงผ้าด้านหลังเนี่ยโจมตีศัตรูนะครับ นี่เลยก็เป็นวงที่กว้างนะ เอฟเฟกต์กว้างนะครับ แต่วง Circle เนี่ยก็ดูสั้นหน่อยเนาะ อ่ะก็ขั้นต่อไปนะครับ มีท่าใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ท่านี้เนี่ยอาจจะต้อง Evo นะครับไม่งั้นน่าจะไม่ได้นะครับ อ่ะก็ หกพันห้าร้อย นะครับ เอาไปเลยปรับวงอ่า Circle เอ โอ อี เหมือนเดิมนะครับอ่าการโจมตีเป็นยังไงนะครับอ่ะไปดูใหม่กันเนาะ เปิดเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับทุกคน ตีปึ๊บ อ๋อ มีภาพอ่าออกมาจากพื้นนะครับผม ก็ตามในอนิเมะเลยเนาะ ก็ damage ครับอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน นะครับ แล้วก็ cooldown เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง วินาทีนะครับ ระยะนะครับจะอยู่ที่ สามสิบ นะ ขั้นต่อไปเลยนะครับ เจ็ดพัน อัพไปเลย อ่าขั้นที่หกนะครับ damage อยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน แล้วนะครับ แล้วก็ cooldown เนี่ยลดลงมานะครับเป็น สี่จุดหก วินาทีนะครับ ระยะนะครับจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ขั้นต่อไปเลยนะครับ แปดพัน นะครับผม อัพไปเลยอ่ะ damage นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าหมื่น นะครับ ห้าหมื่นหนึ่งพัน แล้วก็ cooldown เนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดหก วินาทีนะครับ ระยะเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบสองจุดเก้า นะ มีท่าใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ท่านี้เนี่ยอาจจะต้อง Evo นะครับ ท่าเมื่อกี้เนี่ยน่าจะเป็นท่าปกติเนาะของน้องนะครับ ไม่น่าจะต้อง Evo อันนี้เนี่ยน่าจะต้องเป็นท่า Evo แล้ว อ่ะท่านี้ต้อง Evo นะครับไม่งั้นไม่ได้ไม่ได้ท่านี้มาเนาะ อัพไปเลยนะครับ หนึ่งหมื่น นะ มาดูกันนะครับว่าท่า Evo แล้วมันจะเป็นยังไง ปรับ โอ้โห ตีเป็นวง Circle เอ โอ อี อย่างใหญ่เลยนะครับ ใหญ่มาก เหมือนจะตีหลายฮิตด้วยนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณห้าฮิตนะครับผม อ่าท่านี้ตีอยู่ประมาณห้าฮิตนะ ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ อ่าดูที่โล่ตรงนี้ได้เลย อ่ะประมาณประมาณห้าฮิตนะครับผม ประมาณสี่ สี่ถึงห้าฮิตนะ โอเค ก็เป็นท่าหนึ่งที่สำหรับผมผมว่าดีมากเลย อ่าประมาณประมาณสี่ฮิตถึงห้าฮิตนะครับผม แล้วก็ตอนนี้นะครับ damage เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน นะครับ cooldown จะอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ วินาที ระยะนะครับจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสาม นะครับ ก็เป็นระยะที่กว้างพอสมควรเลยนะครับ น้องยังไม่ได้ตีแอร์นะครับ อ่าเหมือนท่านี้จะไม่ได้ตีแอร์ด้วยนะ น้องเป็นตัวยืน ground นะครับ ไม่มีตัวละครแบบไฮบริดอะไรอย่างนี้ไม่มีเนาะ โอเค ก็ขั้นต่อไปเลยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย อัพไปเลย อ่ะก็เต็มมาแล้วนะครับ น้องอัพเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบเก้า นะครับ แล้วก็ cooldown เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ นะครับ แล้วก็ระยะเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสี่ เนาะดากินะครับ ก็เป็นตัวละครที่เก่งพอสมควรเลยนะครับ ถ้าเอาไปเล่นคู่กับอ่าพี่ชายของเขานะครับอืมพี่ชายของน้องเนาะ ก็พี่ชายกิวกิวทาโร่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอ่า พี่ชายกิวทาโร่เนาะ ก็เป็นตัวนั้นที่เอาไว้คู่กับน้องครับเอาไว้เล่นคู่กันได้ ตัวตัดเลือดแล้วก็ตัว boost เลือดนะครับ boost คี damage อะไรอย่างงี้เนาะ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับน้องนะ วางได้รู้สึกว่าจะสี่ตัวนะครับ อ่ะวางได้สี่ตัวนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ น้องดากินะเลเวลร้อยนะครับ buff superior สามนะ damage ก็ถือว่าขึ้นแสนเลยนะครับ stat อ่าเป็น A บวกนะครับสองอันเลยนะ cooldown กับ damage ครับแล้วก็เป็น double S นะครับที่ระยะเนาะก็เป็นตัวหนึ่งที่สำหรับผมผมว่าเป็นตัวละครที่ damage ไม่อาจจะไม่แรงมากนะครับ อืมอาจจะไม่แรงมากนะครับ อาจจะมีตัว combo ด้วยนะครับ อย่างพี่ชายเขาเนาะถึงจะเล่นคู่กันได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวสะสมได้ ถือว่าน้องน่ารักนะครับ เก็บไว้ก็ดีนะครับอ่ะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย